สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่ในห้องโง่ๆของผม วันนี้ผมไม่ได้จะมารีวิวห้องภาคโตหรอก ผมจะมาบอกว่า Remonik มี TikTok แล้วนะ เย้ ฉลองครบรอบ10 sub วันนี้ มี TikTok แล้ว ใช่ไหมจ๊ะเย่เย่เอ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  ไม่มีรถตีลังกา หมดแล้วฮะท่านผู้ชม ตอนนี้นะฮะท่านผู้ชม Remonik เรามี ช่อง TikTok แล้ว แล้วก็ผมมีอะไรให้ดูด้วย ผมมีช่องนี้ นี่มาด้วย ซึ่ง อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะฮะ <coughs> บายบาย บาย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 